อืม โอ้โหควันฉุยเลยค่ะ ว้าว เย็นมากค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ เที่ยวท่องกับ TongNaNart in Japan นะคะ เช้านี้เราอยู่ที่ฮานามากิออนเซ็นนะคะ กำลังเตรียมตัวเดินทางต่อค่ะ
Welcome to Hanamaki Onsen. Okay.
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้
ฮานามากิ is the best.
วันนี้เรามีกิจกรรมที่ศูนย์ผลิตและจำหน่ายซาโอชีสนะคะ ชีสของที่นี่ทำมาจากนมวัวสดๆ ที่เลี้ยงอยู่เชิงเขาซาโอะ โดยร้านค้าในศูนย์จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากนม ทัศนียภาพของศูนย์ก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้พวกเราก็พร้อมที่จะรับประทานอาหารกลางวันกันแล้วนะคะ เป็นปิ้งย่างเซตหมูจัดให้ชิ้นโตๆ พร้อมไส้กรอกและผัก โดยหนึ่งเซตรับประทานได้สองคน
วันนี้ฝีมือการย่างโดยน้องอะไรคะ
ผักที่ให้มีหอมหัวใหญ่ พริกหยวก เห็ดหอม แครอท และกะหล่ำปลีนะคะ จากจานนี้มาสู่เตานี้ โดยฝีมือของน้องฮงค่ะ
อืม โอ้โหควันฉุยเลยค่ะ
ทานอิ่มแล้วเดี๋ยวเตรียมไปเขย่าไอศกรีมกันต่อเลยนะคะ ที่นี่ได้จัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับทุกคนคนละหนึ่งชุดนะคะ มีเกลือป่น ไอศกรีมที่ผสมเรียบร้อยแล้ว และกระปุกพลาสติกใบใหญ่นะคะ ก่อนอื่นต้องใส่น้ำแข็งในกระปุก สามร้อย กรัมนะคะ
สุดท้ายแล้ว เป๊ะเลยโอ้ โคเลงโคเลง มันต้องอยู่ตรงกลาง นี่คือเกลือเหรอ
เกลือ
เอา เฮ้ย เกลือรั่วค่ะ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือ
บอก
แล้วก็ปิดฝานะคะ
ก็เลย
ไอ้กำพัดเจ โอ้ มาแน่เราเขย่ากันสองคนแล้ว โอ้ยเมื่อยมือ อ่ะเขย่าแข่งกันแล้ว อ่ะเขย่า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  ทำไรทำไรเนี่ยเขย่าอะไร
ทำไอศกรีมครับ
ไกด์ทำอะไรไกด์ ทำอะไรคะ ทำอะไรคะทำอะไรคะ เขาบอกว่าเหลืออีกห้านาทีนะคะสงสัยจะไม่ได้กินแล้วค่ะดูมือค่ะ ดูมือแดงเลย เออ
มันเริ่มจะเป็นไอศกรีม
อ๋อให้ผักเขย่าหน่อยสิ
ของพี่ต๋องอ่ะไม่เป็นเลยอ่ะ
เราจะได้กินไหมเนี่ยวันนี้ไกด์อ่ะ โอ้โห ไอติมยังไม่แข็งแต่มือแข็งไปหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเซเว่นง่ายกว่านะ โอ้ยอีกสามนาทีค่ะ โอ้ เย็นมากค่ะท่านผู้ชม
ยังไม่จบ
ดูมือดิฉันนะคะ มือแดงไปหมดแล้วค่ะ
ยังยังไม่หมด ต้องช่วยกันทำซอฟต์ครีมก่อนนะคะ กลุ่มป้าไหมป้าเยาค่ะ ฝีมือกลุ่มเราโดยคุณแคท คุณแนน และคุณเบิร์ตนะคะ ถึงเวลาชิมไอศครีมฝีมือของเราเองแล้วนะคะ
นี่ของพี่ต๋องก็เป็นนะคะ นี่ไอติมเรานะคะอ้าวทำไอติมเป็นแล้ว
และนี่คือสูตรการทำไอศครีมญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะคะเนี่ย
สรุปว่าไปซื้อข้าวกินง่ายกว่านะคะ
แล้วกิน
ทำเองอร่อยมาก
นี่กินไอติมลดความสวย
ทำเองอร่อยมาก แล้วจะทำต่อไหมคะ
ไม่ทำแล้วค่ะซื้อเอา
และปิดท้ายเที่ยวของวันนี้เราไปชมสวนจาโนฮานะกันนะคะ ในวันนี้ท้องฟ้าดูแจ่มใสนะคะ แต่อากาศหนาวมากๆเลยค่ะ สวนแห่งนี้มาชมได้ทุกฤดูนะคะ
สวนสวยค่ะ แต่หนาวมากค่ะวันนี้
เป็นบ้านของเจ้าของค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยนะคะ เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำจริงๆนะคะเนี่ย ที่นี่มีสวนกุหลาบให้ชมด้วยนะคะ ป้าไหมกำลังสนใจกุหลาบใหญ่เลยค่ะ ใบเมเปิ้ลเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ในตอนเย็นเราเข้าที่พักที่โรงแรมโอกาวาโซะนะคะ เป็นโรงแรมญี่ปุ่นสไตล์เรียวกังค่ะ ทิวทัศน์ของโรงแรมสวยมากๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี แปด นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ
สวยค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวยจริง ๆ หมู่บ้านโบราณ